RTX สามศูนย์แปดศูนย์ เจอกับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ในปัจจุบันนั้น ความแตกต่างจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอแยกเป็น สอง part part แรกในมุมของพลังดิบ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยหรือว่า สี่สิบ Series เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเด่นเรื่องของ ดี แอล เอส สาม Frame Gen คือพลังดิบเนี่ยอาจจะไม่โหดมาก แต่เท่าที่ดูโดยรวมมันก็ไม่ได้แพ้ สามศูนย์แปดศูนย์ เยอะ แต่สิ่งที่ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ได้เปรียบคืออะไร คือเรื่องของเทคโนโลยีการประหยัดไฟ เพราะว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti กินไฟแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ สามศูนย์แปดศูนย์ นี่ผมว่ามี สองร้อย กว่าอยู่แล้ว ปัจจุบันเนี่ย สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยมือหนึ่งหาไม่ได้แล้ว อย่าง Forza Horizon ห้า เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสิบ เฟรมก็แตกต่างกันอยู่ประมาณนี้ Resident Evil สี่ เนี่ย สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยก็ยังคงแรงกว่า คือประมาณ เก้าสิบ เฟรมกับ เจ็ดสิบ เฟรม แตกต่างกัน ยี่สิบ เฟรมครับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ย เจ็ดสิบห้า เฟรมกับ หกสิบ เฟรม ด้วยความที่ สามศูนย์แปดศูนย์ เป็นการ์ดจอรุ่นใหญ่นะ แล้ว สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ยเป็นการ์ดจอรุ่นกลางนะครับ มันจะมีความแตกต่างกันอยู่ สิบถึงสิบห้า เฟรม ในมุมของพลังดิบ แน่นอน สามศูนย์แปดศูนย์ ชนะอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์.